ขออภัยสำหรับความเสียหายที่เกิดจากระบบไฟของนักร้อง ชื่อมักมาพร้อมกับตัวเลือกการใช้งาน อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่มีมาตรฐานรับรอง สาม ความง่ายในการปรับเปลี่ยน Flexibility ระบบที่ออกแบบต้องสามารถปรับให้จ่ายไฟฟ้าณจุดที่ต้องการได้ง่าย และต้องออกแบบให้รับภาระที่เพิ่มขึ้นในอนาคต สี่ พฤติกรรม เศรษฐกิจ ผู้ออกแบบที่ดีควรคำนึงถึงการออกแบบให้มีความประหยัดทั้งด้านความประหยัด ความน่าเชื่อถือและความสะดวกในการดัดแปลง ส่วนด้านประวัติศาสตร์ควรคำนึงถึงถนนทั้งสามข้อที่กล่าวไว้ในตอนต้นว่ารถสามารถปิดได้ยกเว้น ในเรื่องของความปลอดภัยซึ่งจะทำให้เรื่องของความประหยัดมีผลต่อความปลอดภัยของผู้ซื้อ ห้า แรงดันตก ในการออกแบบระบบไฟฟ้าภายในอาคารจะต้องมีคำกล่าวถึงศักย์ไฟฟ้าตกที่เกิดจากขนาดของโหลดและความยาวของสายไฟ สายวงจรย่อยที่ไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้ารวมทั้งโหลด ในอนาคตที่จะเพิ่มขึ้นแรงดันตกทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเสียหายมากตามมาตรฐานของการไฟฟ้าและ เอ็น อี ซี แรงดันตกระหว่างสายป้อนต้องไม่เกิน สาม ส่วนระหว่างวงจรย่อยต้องไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อพิจารณาของแรงดันตกคือมักจะนำมาพิจารณาในกรณีสายเข้าหรือสายต่อที่มีระยะการเดินทางไกลเท่านั้น หนึ่งจุดสี่ การประมาณโหลด Load Estimating ในการออกแบบระบบไฟฟ้าจะต้องมีการประมาณการกำลังรับน้ำหนักรวมของอาคารทุกหลังของอาคารที่ออกแบบเพื่อให้ทราบขนาดของกำลังรับน้ำหนักทั้งหมดเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกใช้ระบบแรงดันไฟและอุปกรณ์ป้องกันรวมทั้งขนาดสายไฟฟ้าและหม้อแปลงไฟฟ้าโหลดไฟฟ้ามีสองประเภท โหลดแสง Lighting Load คือโหลดแสงจากท้องฟ้า พาโหลดคือโหลดที่ใช้ไฟฟ้าได้ บวกเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป แอร์เครื่องใช้ไฟฟ้า